นี่ครับผมเขียนฮุกภาษาไทยสำหรับ YouTube วิดีโอตามสตอรี่ฆาตกรรมในคืนรักที่คุณให้ไว้ ผมทำให้มันเร้าใจสร้างความสงสัยและกระตุ้นการมีส่วนร่วมพร้อม call to action ในจุดที่เหมาะสม แผ่นป้ายบอกฉากฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอ แผ่นป้ายบอกฉาก ในค่ำคืนที่ควรจะเต็มไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ กลับกลายเป็นคืนที่เต็มไปด้วยเลือดความลับและเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง คุณเคยจินตนาการไหมว่า คืนแต่งงานจะกลายเป็นคืนสังหาร บ้านไม้กลางหมู่บ้านเล็กๆในไทยกำลังซ่อนความจริงที่น่าขนลุก ใครกันแน่ที่โกหก ใครกันแน่ที่พูดความจริง และถ้าเลือกผิดแม้เพียงเสี้ยววินาทีหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านอาจถูกฝังทั้งเป็น ถ้าอยากรู้ว่าความจริงคืออะไรและศิรินจะตัดสินใจอย่างไรในคืนรักอันมืดมิดนี้ ฟังต่อจนจบแล้วคุณจะไม่มีวันลืมเรื่องราวนี้แน่นอน ชี้มือไปทางขวาและถ้าคุณชอบเรื่องเล่าลึกลับเขย่าวขวัญและอยากฟังเรื่องใหม่ๆที่น่าขนหัวลุกกว่านี้อีก กดติดตาม Subscribe และคอมเมนต์บอกไอเดียของคุณไว้ด้านล่าง บางทีเรื่องต่อไปอาจเป็นเรื่องที่คุณอยากให้เล่าก็ได้ สามถึงสี่ ในคืนที่ฝนตกโปรยปรายเสียงสายฟ้าฟาดลงกลางท้องฟ้ามืดมิด หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ริมหน้าต่างบ้านไม้เก่าในชุมชนเกาะเก่าแก่ เธอชื่อศิริน สวมชุดผ้าไหมไทยสีแดงเลือดหมูที่เธอเพิ่งใส่ไปงานเลี้ยงรักคืนแรกกับคนที่เธอเลือกหัวใจ เสียงหัวใจของเธอยังเต้นแรงภาพรอยยิ้มของชายหนุ่มที่ชื่ออนันต์ยังวงเวียนอยู่ในความคิด แต่กลับมีบางสิ่งที่ไม่ปกติ เธอรู้สึกได้ว่ามีสายตาคู่หนึ่งเฝ้ามองจากความมืดด้านนอก สายลมพัดม่านบางให้พลิ้วไหวราวกับมีเงาใครเดินผ่าน ศิรินกอดตัวเองแน่นหันไปหยิบตะเกียงน้ำมันแล้วจุดไฟ ในแสงสลัวเธอสังเกตเห็นรอยเปื้อนเลือดเล็กๆที่ปลายชายผ้าของตัวเอง เธอหยุดหายใจทันทีเลือดมาจากไหน เธอพยายามนึกย้อนไปในค่ำคืนที่เพิ่งผ่านมา งานเลี้ยงที่วัดเก่ากลิ่นดอกจำปีที่อบอวลผู้คนในหมู่บ้านที่ยกแก้วเหล้าข้าวกันเสียงดัง และช่วงเวลาที่อนันต์หายไปจากงานอยู่พักใหญ่ก่อนจะกลับมาพร้อมรอยยิ้มที่ฝืนๆ เสียงเคาะประตูดังขึ้นในความเงียบของยามค่ำ ศิรินเปิดประตูให้ฉัน เสียงของอนันต์ดังขึ้นแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเร่งร้อน หัวใจของเธอเต้นไม่เป็นจังหวะรอยเลือดที่ชายผ้ายังไม่แห้งสนิท เธอจะกล้าเปิดประตูหรือไม่ มือของศิรินค่อยๆเอื้อมไปแตะกลอนประตู แต่ก่อนที่เธอจะเปิดแสงสายฟ้าฟาดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง เธอมองเห็นเงาใบมีดสะท้อนแสงอยู่ในมือของใครบางคน เสียงฝีเท้าหนักแน่นใกล้เข้ามา เสียงเคาะประตูเปลี่ยนเป็นการทุบแรงขึ้น ศิริน เปิดเดี๋ยวนี้ เธอกัดริมฝีปากเลือดในหัวใจไหลเวียนรวดเร็ว และในขณะเดียวกันเสียงกรีดร้องของใครบางคนก็ดังขึ้นจากท้ายหมู่บ้าน เสียงที่เหมือนเสียงผู้หญิงร้องด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง ศิรินยืนนิ่งดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อคลอ เลือดที่ชายผ้าของเธออาจไม่ใช่เลือดของเธอเอง เสียงกรีดร้องนั้นดังสะท้อนลอดมาตามสายลมชื้นจากแม่น้ำเจ้าพระยา ศิรินตัวสั่นหัวใจเต้นถี่เหมือนกลองยาวในงานบุญแต่เต็มไปด้วยความกลัว เธอถอยหลังออกจากประตูจ้องเงาที่ทาบลงบนพื้นไม้ไหววูบตามแสงตะเกียง เสียงทุบประตูเงียบลงทันที เงียบจนศิรินได้ยินเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้เบากว่า ชวนให้สับสน ศิรินเชื่อใจฉันเถอะเปิดประตูให้ฉัน มือเธอสั่นสะท้านเธอยกตะเกียงขึ้นสูงเพื่อมองลอดช่องประตูไม้ แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่เพียงอนันต์ที่ยืนอยู่ เบื้องหลังเขามีร่างหนึ่งยืนเงียบในความมืดร่างสูงใหญ่กว่าชาวบ้านทั่วไป และเงานั้นถือขวานเปื้อนเลือด เสียงฝนเริ่มกระหน่ำลงมาหนักขึ้น ฟ้าคำรามราวกับสะท้อนเสียงในใจของศิรินที่กำลังแหลกสลาย เธอหอบหายใจแรงพลันหันไปเห็นรอยเปื้อนเลือดอีกจุดหนึ่งที่พื้นบ้าน คราวนี้เป็นรอยรองเท้าลากยาวเหมือนใครเดินเข้ามาก่อนเธอจะกลับถึงบ้าน ความเย็นเยือกไล่ขึ้นมาตามสันหลัง หรือเลือดบนชายผ้าของเธอมาจากร่างที่ล้มลงในความมืดคืนนั้น เสียงกรีดร้องอีกครั้งดังขึ้นคราวนี้ใกล้กว่าเดิม เหมือนดังอยู่แค่ท้ายซอยบ้านเธอเอง เธอแทบหยุดหายใจขาของเธอสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ ทันใดนั้นเสียงไม้กระดานที่พื้นหลังบ้านก็ลั่นเอียด เหมือนใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาช้าๆจากอีกทาง ศิรินหันขวับไปทางหลังบ้าน ตะเกียงในมือสั่นจนเปลวไฟไหววูบเงามืดเต้นระบำไปทั่วฝาผนังไม้ เสียงฝีเท้าแผ่วช้าๆกำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละก้าวทีละก้าว ทุกลมหายใจของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนกับตู้ไม้เก่า กลิ่นธูปเก่าที่ดับไปแล้วลอยแต่จมูกราวกับบรรพบุรุษที่วัดกำลังจ้องมองอยู่ ศิรินพยายามกลั้นหายใจแล้วเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นหยุดลงตรงใต้ถุนบ้านเหมือนใครกำลังยืนอยู่เงียบๆในความเงียบงันเสียงประตูหน้าก็ถูกทุบอีกครั้งคราวนี้แรงจนฝุ่นปลิวกระจาย เปิดสิศิรินเปิดเดี๋ยวนี้ เสียงอนันต์ดังโหยหวนราวกับไม่ใช่ตัวเขาเอง ดวงตาเธอเบิกกว้างน้ำตาเอ่อคลอหัวใจแทบจะหลุดออกจากอก ทันใดนั้นเองเธอได้ยินเสียงกระซิบจากช่องไม้แคบๆด้านหลัง เสียงแหบพร่าของหญิงชราในหมู่บ้าน อย่าเปิดประตูเลือดจะไม่หยุดไหล ศิรินสะดุ้งเธอรีบหันไปแต่เบื้องหลังกลับไม่มีใคร มีเพียงความมืดสนิทรอบบ้านและเสียงฝนที่กระหน่ำลงไม่หยุด แต่เสียงกระซิบนั้นชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเพียงภาพหลอน ศิรินยกชายผ้าที่เปื้อนเลือดขึ้นมาแนบอก มือสั่นสะท้านจนเธอแทบควบคุมไม่อยู่ ภาพในหัวผุดขึ้นอย่างรวดเร็ว ภาพร่างใครบางคนล้มลงข้างศาลาเก่าริมวัดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน และเสียงหัวเราะของอนันต์ที่เธอได้ยินเพียงแวบเดียวก่อนเขาจะกลับเข้ามาในงานเลี้ยง เสียงฝีเท้าหนักหน่วงดังขึ้นอีกครั้งใต้ถุนบ้าน คราวนี้เร็วขึ้นเหมือนใครบางคนกำลังก้าวขึ้นบันไดไม้ทีละขั้น เอียดเสียงไม้บันไดดังขึ้นทีละขั้น ศิรินตัวแข็งทื่อร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ไฟตะเกียงสั่นจนแสงกระทบใบหน้าของเธอเผยให้เห็นหยาดน้ำตา เสียงฝนกระหน่ำผสมกับเสียงลมพัดใบตาลดังเสียดสีกัน บรรยากาศราวกับทั้งหมู่บ้านถูกกลืนเข้าสู่ความมืดดำ ศิรินยกมือขึ้นปิดปากกลัวแม้กระทั่งเสียงหายใจของตัวเองจะถูกได้ยิน ประตูหน้าบ้านยังถูกเขย่าแรง เสียงอนันต์ตะโกนก้องศิรินเชื่อใจฉันเปิดมาเถอะ แต่เสียงจากใต้ถุนบ้านกลับดังชัดขึ้นเรื่อยๆราวกับมีใครสองคนกำลังเดินสวนกันคนหนึ่งอยู่หน้าบ้านอีกคนกำลังขึ้นบันไดด้านหลัง หัวใจของเธอเต้นถี่จนเหมือนจะระเบิดออกมา ศิรินมองไปที่รอยเลือดบนพื้นอีกครั้งมันทอดยาวไปจนถึงประตูห้องนอน เหมือนใครสักคนถูกลากเข้าไปข้างในก่อนหน้าที่เธอจะกลับถึงบ้าน เสียงบันไดหยุดลงที่ขั้นบนสุด ตามมาด้วยเสียงลมหายใจหนักๆที่ดังอยู่หลังประตูห้องครัว ศิรินขยับถอยหลังไปอย่างช้าๆตะเกียงในมือส่องให้เห็นเงาใหญ่กำลังขยับเคลื่อนไหวใกล้เข้ามา และทันใดนั้นเองประตูหน้าก็เปิดออกด้วยแรงมหาศาล เสียงลั่นดังสนั่นบ้านไม้สะเทือนทั้งหลัง แสงสายฟ้าฟ้าสว่างพุ่งเข้ามาเผยให้เห็นร่างอนันต์ยืนอยู่ เสื้อของเขาเปียกฝนและเต็มไปด้วยรอยเปื้อนสีแดงคล้ำ และในมือเขาถือผ้าซิ่นสีเดียวกับที่ศิรินกำลังสวมอยู่ ศิรินเบิกตากว้างทันทีเมื่อเห็นผ้าซิ่นผืนที่อยู่ในมืออนันต์ หัวใจของเธอร่วงวูบลงไปเหมือนถูกใครจับขยำจนแตกเป็นเสี่ยง เพราะผ้าซิ่นที่เขาถือเป็นแบบเดียวกันกับที่เธอสวมแต่เปื้อนเลือดจนแดงฉาน เสียงฝนยังคงซัดกระหน่ำราวกับจะกลบความจริงที่กำลังถูกเปิดเผย แสงฟ้าแลบอีกครั้งเงาของอนันต์ทอดยาวบิดเบี้ยวไปตามพื้นบ้าน ศิรินถอยหลังไปชนกับเสาไม้มือที่ถือไฟตะเกียงสั่นจนเปลวไฟแทบดับ ศิรินอนันต์เอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า สายตาของเขาจ้องมาที่เธอแต่ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความเศร้าความเจ็บปวดและบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิด เสียงฝีเท้าจากหลังบ้านกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนและใกล้มาก เหมือนใครบางคนกำลังจะเข้ามายืนเคียงข้างเธอ ศิรินหันขวับไปตามเสียงแต่สิ่งที่เธอเห็นในเงามืดคือปลายขวานที่สะท้อนกับแสงไฟตะเกียง เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดมาจากเงานั้น หัวเราะที่ฟังดูแหบต่ำและโหดเหี้ยมต่างจากเสียงของอนันต์โดยสิ้นเชิง ในวินาทีนั้นเองศิรินเข้าใจว่าเธอกำลังติดอยู่ท่ามกลางบางสิ่งที่ใหญ่กว่าความรักหรือความทรงจำใดๆเลือดบนชายผ้าของเธออาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กน้อยของความลับทั้งหมดในคืนรักที่มืดมิดนี้ ศิรินหอบหายใจแรงมือแทบปล่อยตะเกียงร่วง แสงไฟสลัวสะท้อนกับปลายขวานที่ค่อยๆก้าวออกมาจากเงามืด เสียงรองเท้าเหยียบไม้ดังเอียดเอียดทีละก้าวทีละก้าว บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความกดดันจนแม้แต่เสียงฝนก็เหมือนเงียบหายไป อนันต์ตะโกนขึ้นอย่าเข้าใกล้เธอ น้ำเสียงสั่นเครือราวกับเขาเองก็กำลังหวาดกลัว แต่ร่างในเงามืดกลับหัวเราะแหบพร่าความจริงศิรินต้องเห็นกับตา ฟ้าแลบอีกครั้งส่องให้เห็นชายร่างสูงใหญ่ในชุดผ้าขาวม้าพันเอว ผิวคล้ำจากการทำงานกลางแจ้งดวงตาคมกริบราวกับสัตว์นักล่า และที่มือของเขาขวานเปื้อนเลือดหยดแหมะลงบนพื้นไม้ทีละหยด ศิรินก้าวถอยหลังน้ำตาไหลพราก รอยเลือดที่พื้นลากยาวไปยังประตูห้องนอนยังคงเด่นชัด เธอแทบไม่กล้ามองแต่หัวใจก็เต้นแรงจนบังคับไม่ได้ ในหัวเต็มไปด้วยคำถามใครกันที่ถูกลากเข้าไป อนันต์ก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวยกผ้าซิ่นที่เปื้อนเลือดขึ้น ศิรินฉันต้องปกป้องเธอเข้าใจไหม เสียงเขาสั่นเครือแต่สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ศิรินส่ายหน้าน้ำตาไหลพรากเธอไม่รู้ว่าใครคือศัตรูและใครคือคนที่เธอควรเชื่อใจ เสียงประตูห้องนอนค่อยๆส่งเสียงเอียดเหมือนมีใครบางคนกำลังเปิดมันออกจากด้านใน เสียงบานประตูห้องนอนเปิดช้าๆไม้เก่าที่ผุพังส่งเสียงเสียดหูดังยาว เงาดำค่อยๆเลื่อนออกมาจากช่องว่างที่เปิดกว้างขึ้นทีละน้อย ศิรินแทบหยุดหายใจตะเกียงในมือสั่นสะท้าน แสงไฟสลัวส่องไปเห็นปลายเท้าเปลือยเปื้อนเลือด ลากครู่ไปบนพื้นไม้ทีละก้าวพร้อมเสียงหอบหายใจแผ่วเบา ร่างนั้นค่อยๆก้าวออกมาเป็นหญิงสาวจากหมู่บ้านเดียวกัน มะลิสาวที่ทุกคนรู้จักดีในฐานะเพื่อนสนิทของศิริน ใบหน้าซีดเผือดดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และที่แขนของเธอมีบาดแผลลึกเลือดยังไหลไม่หยุด ศิรินอ้าปากค้างน้ำตาร่วงทันที มะลิเกิดอะไรขึ้นกับเธอเสียงเธอสั่นเครือ แต่ก่อนที่มะลิจะเอ่ยอะไรออกมา ชายร่างสูงที่ถือขวานกลับก้าวออกมาขวาง หัวเราะเบาๆอย่างโหดเหี้ยม ใครกันแน่ที่ศิรินควรเชื่อ อนันต์ตะโกนขึ้นอีกครั้งอย่าแตะต้องพวกเรา เขาก้าวมาข้างหน้าพร้อมยกผ้าซิ่นเปื้อนเลือดขึ้นแนบอกเหมือนเป็นหลักฐานบางอย่าง ศิรินยืนนิ่งสายตาสับสนระหว่างคนทั้งสาม ในหัวเต็มไปด้วยเสียงคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครกันแน่ฆาตกรในคืนรัก ศิรินยืนตัวสั่นกลางบ้านไม้เก่า สายฝนยังทุบลงบนหลังคาจนเสียงดังกลบความเงียบงัน สายตาของเธอเลื่อนไปมาระหว่างมะลิที่เลือดท่วมแขน อนันต์ที่กำผ้าซิ่นแดงฉานแน่น และชายปริศนาที่ถือขวานยืนยิ้มเย็น มะลิพยายามเอื้อมมือสั่นๆมาทางศิริน เสียงเธอเบาแทบไม่ออกจากลำคอ ศิรินอย่าเชื่อใครเลือดนี้ไม่ใช่ของฉันคนเดียว ดวงตาของศิรินเบิกกว้าง ร่างเธอเย็นชืดไปทั้งตัวเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง คำพูดนั้นก้องในหัวเหมือนระฆังวัดที่ดังไม่หยุด ชายที่ถือขวานหัวเราะต่ำ ใช่เลือดมันมาจากหลายคน และคืนนี้จะยังไม่จบง่ายๆ แสงฟ้าแลบสว่างวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นรอยเลือดกระจายอยู่บนผนังบ้าน รอยที่ศิรินไม่เคยสังเกตก่อนหน้านี้ รอยเหมือนมีใครถูกลากผ่านหลายครั้ง อนันต์หันไปมองศิรินดวงตาเต็มไปด้วยความววร ฟังฉันเธอศิรินถ้าเธออยากรอดต้องมากับฉันตอนนี้ มะลิทรุดลงกับพื้นเลือดไหลจนเปียกเต็มไม้กระดาน แต่ริมฝีปากซีดเผือดยังพยายามพูดออกมา ถ้าเธอไปกับเขาเธอจะไม่มีวันกลับมาได้อีก ศิรินยืนแข็งทื่อ หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองเพลงยามศพ ประตูบ้านเปิดอ้าอยู่ท่ามกลางพายุ ด้านหนึ่งคืออนันต์ที่ยื่นมือมาเรียกเธอ อีกด้านคือมะลิที่นอนจมกองเลือดเอื้อมมือสั่นไหว และข้างหลัง ชายถือขวานกำลังย่างก้าวเข้ามาช้าๆ เสียงฝีเท้าหนักของชายถือขวานกระแทกลงบนพื้นไม้ทีละก้าว บ้านทั้งหลังสั่นสะท้านไปตามแรงก้าวเดินนั้น ศิรินตัวแข็งทื่อเหงื่อเย็นไหลผสมกับน้ำตา เธอหันไปมองอนันต์ที่ยังคงยื่นมือมาดวงตาเต็มไปด้วยความร้อนรน แล้วสายตาเธอก็เลื่อนไปยังมะลิที่นอนแน่นิ่งแต่ยังพยายามพึมพำคำบางคำ เสียงมะลิเบาแทบไม่ออกจากลำคอ ศิริน ความจริงอยู่ใต้ถุนบ้าน ทันใดนั้นเองฟ้าผ่าลงกลางท้องฟ้าเสียงดังสะท้อนสะเทือนทั้งหมู่บ้าน แสงวาบส่องผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ศิรินเห็นบางสิ่ง เงาคนหลายร่างนอนกองทับกันอยู่ใต้ถุนบ้าน เลือดไหลซึมขึ้นมาตามร่องพื้นไม้ทีละหยดทีละหยด ศิรินหอบหายใจแรงจนแทบขาดใจ ภาพเหล่านั้นเหมือนบีบคอเธอให้หายใจไม่ออก เธอหันไปมองอนันต์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้แววตาของเขาไม่ได้มีแค่ความววร หากยังมีบางสิ่งซ่อนอยู่ความลับที่กำลังเปิดเผย ชายถือขวานหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นก้องกังวานแข่งกับเสียงฟ้าร้อง เห็นแล้วใช่ไหมศิรินความรักที่เธอเฝ้าฝันมันต้องแลกด้วยเลือด อนันต์หันขวับไปตะโกนเสียงสั่น หยุดพูดอย่าแตะต้องเธอ มือเขายกขึ้นขว้างผ้าซิ่นเปื้อนเลือดทิ้งไปบนพื้น ผ้าซิ่นนั้นตกลงข้างเท้าศิริน และตรงกลางผืนผ้าที่แดงฉานนั้นมีเครื่องรางโบราณของวัดเก่าเย็บติดอยู่ ศิรินทรุดลงมองผ้าซิ่นที่ตกอยู่ตรงหน้า เครื่องรางโบราณที่เย็บติดอยู่สะท้อนแสงไฟตะเกียงระยิบวูบวาบ เธอจำได้ทันทีนี่คือเครื่องรางของหลวงตาที่วัดเก่า ซึ่งเชื่อกันว่าปกป้องผู้สวมใส่จากวิญญาณร้าย แต่เหตุใดมันจึงเปื้อนเลือดและมาอยู่ในผ้าซิ่นนี้ เสียงหัวเราะของชายถือขวานดังต่ำอีกครั้ง เครื่องรางไม่ได้ปกป้องใครหรอกศิริน มันคือกุญแจที่เปิดประตูให้คำสาปคืนชีพ ศิรินเบิกตากว้างน้ำตาไหลพราก ในหัวเต็มไปด้วยความสับสนระคนความกลัว คำสาปคืนชีพหรือว่าร่างใต้ถุนบ้านเหล่านั้นยังไม่ตายจริง ทันใดนั้นเสียงไม้ใต้ถุนบ้านก็ลั่นดังครืดครืด เหมือนบางสิ่งกำลังกระดุกกระดิกเคลื่อนไหวอยู่เบื้องล่าง เสียงครางต่ำของใครหลายคนดังผสมกับสายฝนและเสียงฟ้าร้อง จนบรรยากาศทั้งบ้านเหมือนถูกกลืนด้วยเสียงวิญญาณ อนันต์รีบคว้ามือศิรินดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เชื่อฉันเถอะถ้าเธออยู่ต่อ เธอจะไม่มีวันรอด มะลิที่นอนแน่นิ่งอยู่เมื่อครู่กลับลืมตาขึ้นช้าๆริมฝีปากเปื้อนเลือดเอื้อนเอ่ยออกมาเบาๆอย่าไปกับเขาศิรินเลือดนี้เขาเป็นคนเริ่มทุกอย่าง ศิรินชะงักร่างสั่นสะท้าน เธอมองอนันต์ที่จับมือเธอแน่นเหมือนจะไม่ยอมปล่อย อีกด้านคือมะลิที่ร้องเตือนด้วยเสียงอันอ่อนแรง และด้านหลัง ชายถือขวานยังคงยืนยิ้มราวกับรอคำตอบสุดท้ายของเธอ เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากใต้ถุนบ้านอีกครั้ง ครืดครืดตามด้วยเสียงครางต่ำเหมือนร่างที่ถูกปลุกจากความตาย ศิรินหายใจถี่มือที่ถูกอนันต์จับไว้สั่นสะท้าน ดวงตาเธอสับสนมองไปมาระหว่างมะลิอนันต์และชายถือขวาน แสงฟ้าแลบสว่างวาบเข้ามาทางหน้าต่าง คราวนี้ทำให้ศิรินเห็นชัดเจน ร่างใต้ถุนบ้านที่นอนกองกันอยู่กำลังขยับช้าๆแขนขาที่เปื้อนเลือดเริ่มกระตุกเหมือนจะลุกขึ้น เลือดไหลซึมตามร่องพื้นมากขึ้นทุกที มะลิพยายามยันกายขึ้นแม้เลือดยังไหลไม่หยุด เธอชี้นิ้วไปที่อนันต์เสียงสั่นเครือ เขาเขาคือคนพาเลือดพวกนั้นมาที่นี่ เขาคือคนที่เปิดประตูคำสาป อนันต์ส่ายหัวแรงดวงตาแดงก่ำไม่จริงศิรินอย่าเชื่อเธอฉันพยายามหยุดเรื่องนี้มาตลอด มือเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความกลัว ชายถือขวานหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะก้องแข่งกับเสียงครืนของฟ้าร้อง ทั้งคู่พูดจริงและก็พูดโกหกในเวลาเดียวกัน เขาก้าวเข้ามาใกล้ศีรษะเงยขึ้นเผยให้เห็นรอยแผลยาวบนใบหน้าที่เหมือนรอยมีดเฉือน ศิรินน้ำตาร่วงมือเธอกำเครื่องรางที่ติดอยู่กับผ้าซิ่นแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกสิ่งกำลังบีบให้เธอต้องเลือก จะเชื่ออนันต์ที่สาบานว่าจะปกป้องเธอ จะเชื่อมะลิที่อ้อนวอนให้หนีจากเขา หรือจะเชื่อเสียงหัวเราะของชายถือขวานที่เหมือนรู้ความจริงทั้งหมด ทันใดนั้นพื้นไม้ใต้เท้าศิรินก็สั่นสะเทือน เสียงครืดคราดดังขึ้นพร้อมกับเล็บมือเปื้อนเลือดโผล่ทะลุขึ้นจากร่องไม้ เล็บมือที่โผล่ขึ้นจากร่องไม้ขู่เสียงแหลมเสียดหู ศิรินกรีดร้องสุดเสียงตะเกียงในมือแทบหลุดร่วง เลือดไหลซึมขึ้นมาพร้อมกับมือที่พยายามคว้าควันออกจากใต้ถุน ตามมาด้วยเสียงครางต่ำหลอนประสาทเหมือนวิญญาณหิวโหย มะลิหมดแรงล้มลงอีกครั้งแต่ริมฝีปากยังสั่นพึมพำ อย่าอย่าให้พวกเขาขึ้นมา อนันต์รีบกระชากแขนศิรินแน่น ไปกับฉันตอนนี้ น้ำเสียงเขาแข็งกร้าวกว่าที่เคยแฝงด้วยความสิ้นหวังเหมือนคนที่ไม่มีทางเลือก แต่ศิรินยังยืนตัวแข็งมองลงไปที่พื้นไม้ เธอเห็นร่างครึ่งตัวของคนหนึ่งกำลังดันตัวโผล่ขึ้นมา ใบหน้าซีดขาวดวงตากลวงโบดเต็มไปด้วยเลือดดำข้น และที่สำคัญเธอจำได้ว่าเป็นชาวบ้านที่มาร่วมงานเลี้ยงเมื่อคืน หัวใจของศิรินแทบหยุดเต้น เมื่อคืนทุกคนยังยิ้มหัวเราะกินเหล้าข้าวกันอยู่รอบกองไฟ แต่ตอนนี้พวกเขากำลังกลับมาด้วยเลือดและความตาย ชายถือขวานยกอาวุธขึ้นสูงเสียงหัวเราะของเขาก้องสะท้อน คืนรักคือคืนที่ทุกวิญญาณต้องถูกเรียกคืน ศิรินเธอคือกุญแจสุดท้าย ศิรินตัวสั่นกำเครื่องรางแน่นจนเจ็บมือ ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน เสียงครางของร่างที่กำลังโผล่ขึ้นมามีมากกว่าหนึ่ง หลายมือหลายเสียงกำลังจะทะลักเข้ามาในบ้านพร้อมกัน ศิรินกรีดร้องลั่นเมื่อเห็นมือเปื้อนเลือดหลายคู่ทะลุขึ้นมาจากร่องไม้ เสียงเล็บขูดพื้นดังแหลมเสียดแทงหัวใจ ตะเกียงในมือสั่นสะท้านจนเปลวไฟวูบไหวจะดับ เธอถอยหลังชนเข้ากับผนังบ้านหายใจไม่ออก มะลิยังนอนจมกองเลือดแต่ดวงตาเบิกกว้าง เธอพยายามเปล่งเสียงสุดท้ายออกมาด้วยความเจ็บปวด ศิรินเครื่องรางถ้าเธอทำลาย พวกมัน จะไม่ตื่น อนันต์สะดุ้งเฮือกหันขวับไปมองมะลิทันที โกหกถ้าเธอทำลาย ศิรินจะตายไปพร้อมกัน เสียงเขาสั่นเครือเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มือที่จับแขนศิรินแน่นยิ่งขึ้นเหมือนกลัวจะสูญเสีย ศิรินน้ำตาไหลพรากใจสั่นจนแทบขาด คำพูดทั้งสองคนขัดแย้งกันราวกับความจริงไม่อาจจับต้องได้ เธอก้มลงมองเครื่องรางที่เย็บติดผ้าซิ่นเลือดเปื้อนเต็มฝ่ามือ หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด เสียงฟ้าแลบสว่างวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นร่างชาวบ้านหลายคนกำลังโผล่ขึ้นมาพร้อมกัน ดวงตากลมโบแหงนมองตรงมาที่เธอ เสียงครางต่ำดังระงมรอบบ้านจนขนลุก ชายถือขวานก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้ายิ้มเย็นรอยแผลเป็นยาวกลางแก้มสะท้อนแสงไฟ เลือกซาซิรินเชื่อใคร ถ้าเธอเลือกผิดทั้งหมู่บ้านนี้จะถูกฝังในเลือด เสียงพื้นไม้แตกดังพรืด มือเปื้อนเลือดโผล่ขึ้นมาใกล้เท้าเธอแค่ไม่กี่คืบ ศิรินกรีดร้องถอยหนีสุดแรงมือสั่นจนแทบปล่อยเครื่องรางหล่น เสียงพื้นไม้แตกเป็นเสียงเสียงเมื่อร่างเน่าเปื่อยเริ่มดันตัวขึ้นมาเต็มครึ่งท่อน กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งในอากาศจนแทบหายใจไม่ออก มะลิเปล่งเสียงสุดท้ายอย่างหมดแรง ทำลายมัน ก่อนที่พวกเขาจะขึ้นมา ทั้งหมด ดวงตาเธอพร่าเลือนแต่ยังคงจ้องตรงไปที่ศิริน อนันต์สะบัดหน้าแรงตะโกนลั่นท่ามกลางเสียงฝนกระหน่ำอย่าถ้าเธอทำลายเครื่องรางศิรินเธอจะตายแทนพวกมัน เสียงเขาแหบแตกน้ำเสียงเหมือนคนสิ้นหวังและกลัวสูญเสียมากที่สุด ศิรินหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เธอกำเครื่องรางแน่นจนเลือดจากฝ่ามือไหลหยดลงผ้าซิ่น เสียงครางจากใต้ถุนดังขึ้นเรื่อย หาหะ ตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่สองหรือสามร่างแต่เหมือนทั้งหมู่บ้านกำลังจะโผล่ขึ้นมา ชายถือขวานยกอาวุธขึ้นสูง สายตาของเขาคมกริบจ้องมาที่ศิรินโดยไม่กระพริบ เลือดหรือชีวิตศิรินต้องเป็นคนตัดสิน เสียงหัวเราะต่ำของเขาดังก้องไปทั่วบ้าน ศิรินยกเครื่องรางขึ้นสูงดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา มือเธอสั่นระริกขณะที่เสียงจากทุกด้านกรีดร้องใส่หูเธอพร้อมกัน มะลิร้องห้าม อนันต์ร้องขอ และเสียงครางของร่างใต้ถุนกำลังใกล้เข้ามาทุกที เธอยกมือขึ้นสูงเหนือศีรษะ เครื่องรางในมือสั่นสะท้อนแสงสายฟ้า วินาทีนั้นศิรินรู้ว่าทุกชีวิตในหมู่บ้าน กำลังรอคำตัดสินจากมือของเธอเพียงคนเดียว ศิรินยืนนิ่งกลางบ้านไม้เก่า เสียงฝนซัดกระหน่ำเหมือนกลองพิธีศพ ร่างเน่าจากใต้ถุนยังพยายามปีนขึ้นมามือเปื้อนเลือดคว้าคลำหาขาของเธอ อนันต์ตะโกนสุดเสียงอย่าทำฉันขอร้อง มะลิที่นอนแน่นิ่งค่อยๆหายใจแผ่วลงแต่สายตายังจับจ้องเครื่องรางในมือศิริน แสงฟ้าแลบสว่างวาบเข้ามาอีกครั้ง ศิรินกรีดร้องสุดแรงเธอยกมือขึ้นฟาดเครื่องรางลงบนพื้นไม้เต็มแรง เสียงแตกเปรี้ยก้องสะท้อนทั่วทั้งบ้าน ทันใดนั้น เสียงครางต่ำจากใต้ถุนเงียบสนิท มือเปื้อนเลือดที่โผล่ขึ้นมาหยุดนิ่งก่อนจะค่อยๆหดกลับลงไป สายฝนที่โหมกระหน่ำเหมือนเบาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคา ศิรินทรุดลงนั่งหายใจหอบน้ำตาไหลพราก อนันต์ยืนตะลึงสีหน้าสิ้นหวังดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอ ทำอะไรลงไปน้ำเสียงเขาแผ่วพร่า มะลิยิ้มบางๆแม้ร่างจะเปื้อนเลือดแต่แววตาเต็มไปด้วยความสงบ เธอเลือกแล้วศิรินคำสาปจบลงแล้ว บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบ เพียงกลิ่นดอกจำปีจากสวนหลังบ้านลอยมากับลมฝน เสียงระฆังวัดดังแผ่วเบาจากที่ไกลๆเหมือนบทสวดส่งวิญญาณ ศิรินหลับตาลงร่างเธอสั่นสะท้าน เธอไม่รู้ว่าเช้าวันใหม่จะนำอะไรมา แต่ค่ำคืนนี้คืนรักที่เปื้อนเลือด ได้จบลงพร้อมกับความลับที่ถูกฝังไปกับเสียงฝน